สวัสดีค่ะ หมอกิฟต์นะคะ สัตวแพทย์หญิงปริญญาจารุวัฒนิลกนะคะ แล้วก็น้องเบียร์ น้องเบียร์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ พยาบาลสัตว์นะคะ ชื่อเบียร์นะคะ
โอเค แล้วก็น้องนะคะที่เราจะมาแนะนำในวันนี้จะเป็นน้อง Hamster คนแรกนะคะ เป็นเด็กผู้ชายน่ารักน่ารักนะคะ ชื่อน้องแฮนค็อกนะ แล้วก็น้องคนที่สองนะคะ อยู่ในนี้ น้องคนที่สองชื่อน้องสำลีนะ จริงน้องยังหลับอยู่เลย เดี๋ยววันนี้นะคะที่มาหมอจะมีการสาธิตเดียวข้าวของการป้อนยานะคะ ก็คือสามารถไปประยุกต์นะคะ กับการป้อนยาได้ตั้งแต่ยาถ่ายพยาธิวิตามินบำรุงนะคะ แล้วก็อาหารบางอย่างที่อยากจะเพิ่มให้น้อง แล้วก็จะมีในส่วนของพวกการหยดหลังคอ เดี๋ยวหมอจะแนะนำตั้งแต่การพาน้องออกมาจากนอกกรงเลยนะคะ เอามาเร็วเอามาเร็ว แฮนค็อก
หลบดีกว่า หลบดีกว่าลูก
น้องคนที่สองนะคะ เป็นน้องสำลีนะ น้องสำลีนะคะ เป็น Hamster นะ Hamster ตัวเมีย ค่ะ เดี๋ยวหมอนะคะ จะสาธิตวิธีการป้อนยาให้ดูนะ ก็คือน้องก็คือพยายามเลียน้องเบียร์อยู่ อึ๊บ อึ๊บ เก่งมาก พอแล้ว ต่อมานะคะ หมอจะสาธิตด้วยการหยดหลังคอเนาะโอเค หยดแล้วนะ เรียบร้อย เก่งมาก ตัวผู้อ่ะ เราจะสังเกตได้ง่ายว่าไข่น้องจะใหญ่ขนาดนี้เลยนะ บุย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 นะ แล้วก็น้องจะมีฝ่าเท้าที่เล็กๆนะ ทั้งสี่ค่ะ น่ารักมาก ดวงตาเขาอะค่ะ ก็คือจะเป็นดวงตากลมโตนะคะ แล้วก็หน้าแหลมนิดนึง แล้วก็ใบหูตั้งนะ ทีนี้ก็คือถ้าวิธีการเล่นคร่าวๆกับน้อง Hamster ค่ะ เราสามารถที่จะให้เขาเดินบนมือเราได้ ค่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ กับการ จัดการกับน้อง Hamster นะคะ การจัดการที่นี้ก็คือการดูแลเขานะ ตั้งแต่พาเขาออกมานอกกรง แล้วก็การป้อนยานะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการหยดหลังคอ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ หมอกิฟต์นะคะ กับน้องเวนเนอร์เบีย แล้วก็น้องแฮนค็อกขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย